สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับการดูแลคันเกียร์ของรถตู้ไทยรุ่งยูเนียนคาร์วันนี้ผมก็จะมานำเสนอ การดูแลรักษาคันเกียร์ ขั้นแรกผมจะถอดหัวเกียร์ออกก่อนครับผมสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ คือการดูแลรักษาความสะอาด ปัจจัยหลักที่ทำให้ชุดกลไกการเข้าเกียร์เนี่ยสึกหรอ ก็คือฝุ่นครับ เศษฝุ่นบางทีเราใช้งานไปนานๆเราขาดการดูแลรักษา วันนี้ผมก็เลยจะทำความสะอาดหน่อยแต่ผมก็ได้เช็ดสิ่งสกปรกฝุ่นออกมั่งแล้วครับผม วันนี้ก็ให้ดูกัน ชุดกลไกการเข้าเกียร์ด้านบนนะครับผม หรือคันเกียร์ด้านด้านบน ผมก็เช็ดทำความสะอาดไปบ้างละ สิ่งสำคัญก็คือถ้าเราใช้งานไปมากๆเนี่ย การเสียดสีมันจะเกิดขึ้น เหล็กกับเหล็ก เสียดสีขึ้น โดยไม่มีวัสดุหล่อลื่นหรือจระบีนะครับ เพราะฉะนั้นตัวแก้ปัญหาที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือจระบีเพราะจระบีนี่จะช่วยในการลดแรงการเสียดสี เพื่อไม่ให้เกิดการสึกหรอของวัสดุที่เป็นเหล็กสัมผัสกันนะครับผม ด้วยการขับรถของเราเนี่ย การเข้าเกียร์เนี่ย เราขับรถไปเนี่ย เราจะต้องเข้าเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือแม้กระทั่งเกียร์ถอยหลังเนี่ย วันหนึ่งเนี่ย เราเข้าเกียร์เนี่ยหลายรอบมาก เพราะฉะนั้นการสึกหรอก็จะเกิดขึ้น การแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดก็คือนี่นะครับ เช็ดทำความสะอาด แล้วก็อย่าให้มีวัสดุฝุ่นเศษผงเศษอะไรเข้าไปเกาะได้เลยนะครับผม อันนี้ผมได้เช็ดคราบสิ่งสกปรกออกไปมั่งละ ต่อไปก็ จะ ชโลมด้วย จระบี ไม่ต้องกลัวเปื้อนนะครับผม ก็ ถ้าท่านกลัวเปื้อนท่านก็สวมถุงมือแล้วก็ ป้าย ป้ายจระบี แล้วก็ทา ชโลมทาตาม ชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อลดแรงการเสียดสีนะครับลดแรงการเสียดสี อย่าลืมว่าวันหนึ่งเราขับรถเราเข้าเกียร์บ่อย เข้าเกียร์บ่อยมาก การสึกหรอก็เกิดขึ้นได้เพื่อยืดยืดอายุการใช้งานนะครับเพื่อ ยืดอายุการใช้งาน นี่แหละครับแนะนำให้เอาจระบีชโลม วัสดุ เพื่อลดแรงการเสียดสีนะครับผม อ่าตอนนี้ก็มีข่าวฝากมาบอกด้วยนะครับผมตอนนี้รถตู้ไทยรุ่ง มีเพื่อนๆสมาชิกคอมเมนต์มาละ ว่ารถที่ยังใช้งานได้อยู่เนี่ย เพิ่มมาอีกสองท่าน รวมรถที่ผมใช้อยู่ด้วยเนี่ย เป็นคันที่สาม เป็นคันที่สามก็รวมแล้วมีสามคันที่ยังใช้งานอยู่ เพื่อนๆท่านใดที่ดูคลิปวิดีโอ คลิปนี้นะครับผม ผมรบกวน กด ติดตามด้วยนะครับผมเพื่อ เพื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆแนะนำท่านจะได้รู้ เป็นความรู้แลกเปลี่ยนกันนะครับผมเป็นความรู้แลกเปลี่ยนกัน ไม่ได้ว่าไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมที่ผมทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาก็เพื่อเป็นความรู้แลกแลกเปลี่ยน ท่านใดที่ใช้รถตู้ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหน ของบริษัทอะไรผลิตมา เราสายรถตู้ คุยกันได้หมดนะครับผมไม่มีการแบ่งชั้นวรรณะ ไม่ไม่มีการแบ่งว่าเออใช้รถยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ ค่ายนู้นค่ายนี้ค่ายนี้ เราคนไทยครับ ใช้รถรุ่นไหนก็คนไทยเหมือนกันรักกันไว้ครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์อยู่เรื่องนึง ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยครับผม จะได้เป็นแนวทางความรู้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น บางทีการได้พูดได้คุยกันเนี่ย มันเกิดประโยชน์แน่นอนครับ แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันเนี่ยเกิดประโยชน์แน่แน่นอน ถ้าเราไม่พูดไม่คุยกันเราก็ไม่รู้จักกันนะครับผมตอนนี้ก็ มี คนใช้รถตู้ไทยรุ่งรุ่นนี้อยู่สามท่าน ก็มีผม แล้วก็มีเพื่อนๆสมาชิกอีกสองท่านครับผม ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ ก็ฝาก กดติดตาม หรือว่าเพิ่มเพื่อนในไลน์ได้นะครับผม เพิ่มเพื่อนในไลน์ก็เข้าไปที่ไลน์แล้วก็ไปเพิ่มเพื่อน เบอร์โทรศัพท์ผมเลยครับผม ศูนย์ แปด สอง สอง สาม สาม ศูนย์ เจ็ด แปด ห้า เข้าไปเพิ่มเพื่อนเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นครับ เนี่ยครับผมก็จะชโลมน้ำมันในส่วนที่ เป็น วัสดุอุปกรณ์ ที่เกิดการเสียดสีกันบ่อยๆ เพื่อยืดอายุการใช้งานครับ บางทีเราใช้งานไปนานๆเนี่ย มันเกิดการเสียดสีเข้า ทำให้สายขาดมั่ง ทำให้วัสดุที่เราใช้งานเนี่ย สึกหรอบ้าง การแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุด ในตอนนี้ก็คือเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ชโลมด้วยจระบี ครับไม่ต้องกลัวเปื้อนครับ ชโลมด้วยจระบี ก็เป็น ความรู้ให้กับเพื่อนๆสมาชิกอีกครับผม ยังไงก็ฝาก กดติดตามและคอมเมนต์ได้นะครับผม วันนี้ผมก็เนี่ยนะมาทำความสะอาด เพราะว่าอายุรถตู้เนี่ย มันใช้งานมามากแล้ว การสึกหรอมันก็เริ่มเกิด ทำยังไงให้อยู่กับเราได้นานๆครับ การดูแลรักษาเป็นสิ่งสำคัญที่ดีที่สุดในตอนนี้ แล้วยุคนี้ด้วยนะครับ น้ำมันก็แพงขึ้น ก็ ก็เก็บเงินไว้เติมน้ำมันดีกว่าครับ อย่าไปพูดถึงเรื่องอื่นเลย เดี๋ยวจะทัวร์จะลงเอาครับผม ไงฝากกดติดตามแล้วเข้าไปเป็นเพื่อนเพิ่มเพื่อนเป็นเพื่อนกันได้นะครับผม การได้พูดได้คุยกันก็คือสิ่งสำคัญที่ดีที่สุดได้แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็น ก็ถ้าข้างหน้ามีคลิปวิดีโอต่อไปก็ ก็ก็จะได้แจ้งเตือนให้ท่านที่กดติดตามได้รับทราบนะครับผม วันนี้ก็ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยครับผมที่ อุตส่าห์ ดูคลิปจนจบ ก็ ท่านใดดูแล้วก็ บอกต่อกันด้วยนะครับผม การทำความสะอาด การดูแลรักษา หรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็น อันนี้ก็เป็น ง่ายๆ คือรถตู้ไทยรุ่งนะครับที่ผมใช้อยู่ เครื่องก็เป็นเครื่อง Mighty X สองพันห้าร้อย ซีซี ก็ดูแลกันไปครับ เอาเข้ามาอยู่ด้วยแล้ว อายุการใช้งานจะมากยังไง เขาก็ยังอยู่กับเราก็พาเราไปไหนมาไหนได้ ก็ ก็รักนะครับเนาะพูดกันง่ายๆก็รัก อยู่ด้วยกันมา หลายปีละ ยี่สิบสามสิบ ปีละ ก็ดูแลกันต่อไปครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากเพื่อนๆในไลน์ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับผม หากคลิปนี้เป็นความรู้กับท่านก็ ก็ช่วยบอกต่อกันไปหรือแชร์กันไปครับผม ขอบคุณมากครับ